ด้านขวามือของผมนะครับคันสีขาวเนี่ยจะเป็นปี 2020 กับเลขไมล์ 48,000 กิโลเมตรครับแล้วก็ด้านซ้ายจะเป็นสีเทานะครับปี 2021 เลขไมล์อยู่ 91,000 กิโลเมตรนะครับคันสีขาวเราขาย 1,450,000 บาท ส่วนคันสีเทานะครับ 1,390,000 บาทครับพี่ๆชอบคันไหนเดี๋ยวเข้าไปดูในคลิปกันเดี๋ยวต้นคลิปผมพาไปชมสภาพแล้วก็รายละเอียดของทั้ง 2 คันก่อน
Yo, it's a war zone, homie.
สวัสดีครับผมพบกับผมกัปตันแมชคาร์ครับรถที่ใช่ราคาที่ชอบวันนี้เราอยู่กับ BMW X1 โฉม F48 นะครับผมทั้ง 2 คันเป็นโฉม F48 แล้วก็ LCI เรียบร้อยแล้วด้วย 2 คันนี้เป็น M Sport ทั้งคู่นะครับแตกต่างกันที่ด้านขวามือของผมนะครับคันสีขาวเนี่ยจะเป็นปี 2020 กับเลขไมล์ 48,000 กิโลเมตรครับแล้วก็ด้านซ้ายจะเป็นสีเทานะครับปี 2021 เลขไมล์อยู่ 91,000 กิโลเมตรนะครับคันสีขาวเราขาย 1,450,000 บาท ส่วนคันสีเทานะครับ 1,390,000 บาทครับพี่ๆชอบคันไหนเดี๋ยวเข้าไปดูในคลิปกันเดี๋ยวต้นคลิปผมพาไปชมสภาพแล้วก็รายละเอียดของทั้ง 2 คันก่อน แต่สำหรับพี่ๆนะครับที่อยากรู้สเปคเลยก็กอไปที่กลางคลิปได้เลยครับเดี๋ยวผมจะเล่าสเปคของ 2 คันนี้ให้นะครับเรามาเริ่มจากคันขวากันก่อนเลยครับมาเริ่มจากคันสีขาวนะสำหรับสภาพสีของคันนี้นะครับรอบคันก็สภาพสีสวยนะครับไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมเลยล้อแม็กนะครับทั้ง 4 วงไม่มีรอยเบียดฟุตบาทเลยรวมไปถึงคันนี้นะครับมีการเปลี่ยนยางมาแล้วเป็นยาง Nexen นะครับปี 2023 แล้วด้วยดอกยางยังเต็มๆอยู่เลยสภาพยางนี่คือพี่ๆซื้อไปขับไปได้อีกยาวเลยครับสำหรับสภาพภายในนะครับตัวเบาะก็แน่นอนนะครับรถเป็นแค่ปี 2020 ทุกอย่างเนี่ยไม่มีขาดไม่มีย่นไม่มีร่องรอยแบบที่เป็นตำหนิเลยทั้งตัวเบาะคู่หน้าแล้วก็ตัวเบาะด้านหลังนะครับรวมไปถึงคอนโซลนะครับที่เป็นสีดำตรงนี้ก็ไม่มีลอกไม่มีรอยขาดไม่มีรอยตำหนิจากการแปะพระหรือว่าตำหนิจากการวางของใดๆวางโทรศัพท์เนี่ยครับจะไม่มีเลยตัวหน้าจอก็ไม่มีร่องรอยขึ้นเลยนะครับแม้แต่ขนแมวก็ยังไม่ขึ้นเลยเนี่ยหน้าไมค์อะไรสวยงามมากตัวคอนโซลตรงกลางนะครับปุ่มไม่มีลอกสักจุดรวมไปถึงนี่ตัวระบบไฟนะครับผมเช็คทุกจุดแล้วก็ใช้งานได้ทั้งหมดแต่จริงๆแล้วพี่ๆก็ลดความกังวลไปได้เยอะเลยครับเพราะว่าทั้ง2คันที่ผมพาดูนะครับมีทั้ง warranty แล้วก็ BSI ที่ยังเหลืออยู่นะครับจากศูนย์เนี่ยเขาให้มา 5 ปี 200,000 กิโลเมตรนะครับสำหรับ warranty แล้วก็ BSI เนี่ยเป็น 5 ปี 100,000 กิโลเมตรก็ยังเหลือทั้งคู่เหลือยาวด้วยต่ำๆ2 ปีมีให้เห็นส่วนสภาพฟิล์มนะครับของคันนี้ก็สภาพไม่มีตำหนินะครับไม่ต้องไปแก้สักจุดเลยของตัวฟิล์มนะครับมือจับตัวประตูทั้ง 4 บานไม่เหนียวสักบานเลยครับสำหรับเลขไมล์ของคันสีขาวนี้นะครับณวันที่เราถ่ายทำเลยเนี่ยเลขไมล์จะอยู่ที่ 917 กิโลเมตรนะครับผมอาจจะมีขยับบวกลบหลัก 10 โลเล็กน้อยนะครับเพราะเราเอารถออกมารีวิวเนาะแล้วก็จะมีการ test ระบบต่างๆให้ลูกค้าเพื่อซื้อไปจะได้มั่นใจครับว่าซื้อรถจากทางแมทช์คาร์ทีมงานเราเนี่ยตรวจสภาพรถทุกคันแล้วก็รถพร้อมใช้งานนะครับคันนี้ก็จะมีติดกล้องนะครับเป็นกล้อง BMW นะครับหน้าหลังติดมาให้ตัวนี้ก็ทางเราไม่ได้ถอดออกนะก็ให้ไปในสภาพนี้เลยครับมาที่คันสีเทากันบ้างครับสำหรับสภาพสีของคันนี้นะครับก็สภาพสีสมบูรณ์เหมือนกันนะสวยไม่ต้องไปเก็บสีเพิ่มเติมแต่จะมีเล็กน้อยจากตัวประตูหลังด้านซ้ายนะครับผมก็จะมีเป็นเห็นเป็นรอยลักยิ้มนะครับ2จุดจะเป็นแบบลักยิ้มไม่ได้เยอะมากนะเป็นเล็กๆ2จุดครับซึ่งตรงนี้เดี๋ยวเราแก้ไขให้นะครับลักยิ้มเนี่ยต้องบอกพี่ๆก่อนด้วยสำหรับพี่ๆที่จะซื้อรถนะครับลักยิ้มที่เกิดขึ้นที่ตัวรถเนี่ยผมบอกได้เลยว่าเป็นการซ่อมที่ง่ายนะไม่ต้องทำสีเลยครับแค่ทำการเคาะออกมานะครับซึ่งเรามีทีมงานผู้เชี่ยวชาญทำแป๊บเดียวครับประมาณครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งนะครับก็เสร็จแล้วไม่ต้องไปทำสีไม่ต้องไปเก็บสีเลยเคาะออกมาก็ลักยิ้มหายไปแน่นอนนะครับส่วนสำหรับสภาพล้อแม็กทั้ง4วงนี้นะครับก็ไม่มีรอยเบียดฟุตบาทเช่นกันนะครับตัวยางนะครับมีการเปลี่ยนยางมาแล้วด้วยเป็นยางปี 2023 นะครับก็เป็นยี่ห้อคัมโฮแล้วก็อยู่ในรุ่นที่ PS71 เนี่ยเป็นรุ่นที่ top เลยนะของทางคัมโฮตัวยางก็ดีสภาพดอกยางใช้ได้อีกยาวเช่นกันครับสำหรับภายในของคันสีเทาคันนี้นะครับก็ต้องบอกเลยว่ากริบพอๆกับคันสีขาวเลยนะครับถ้าเทียบสภาพภายในทั้ง2คันเนี่ยผมว่าผมแยกไม่ออกเลยนะถ้าไม่บอกว่าเป็นรถมือ2เนี่ยเหมือนรถป้ายแดงที่เพิ่งออกจากศูนย์เลยนะครับไม่เรียกว่าป้ายแดงออกจากศูนย์แล้วกันเหมือนรถที่เป็นรถ test ที่อยู่ที่โชว์รูมอะครับก็รถสภาพกริบมากๆที่แทบจะดูเหมือนไม่ได้ค่อยผ่านการใช้งานมาสักเท่าไหร่เลยคันนี้นะครับที่ตัวหน้าจอ center ตรงกลางเนี่ยเจ้าของเดิมเขายังไม่ได้ลอกตัวเนี่ยพลาสติกที่อยู่ตรงกลางจอออกเลยนะครับผมแล้วก็เลขไมล์ของคันนี้ครับณวันที่เราถ่ายกันนะก็อยู่ที่ 91,243 กิโลเมตรนะครับผมถ้าพี่ๆสังเกตดีๆนะครับสำหรับภายในของคันสีเทานะครับภายในเขาจะเป็นสีดำนะคันสีขาวมันก็จะเป็นโทนสีน้ำตาลนะครับก็แน่นอนของทาง BMW นะครับรถที่เป็นสีเทาภายในเขาจะเป็นสีดำครับแล้วก็เรื่องของตัวสภาพเบาะครับทั้งคู่หน้าคู่หลังเลยก็ไม่มียับไม่มีย่นไม่มีร่องรอยขาดถลอกอะไรนะครับกิ๊บกิ๊บทั้ง2คันเลยคันนี้คอนโซลตรงกลางนะครับก็กิ๊บเช่นกันนะไม่มีรอยวางโทรศัพท์ติดกาวติดอะไรของพระต่างๆรอยยันไม่มีนะครับผมสภาพหลังคาสวยสภาพภายในสวยหน้าจอสวยไม่มีรอยขึ้นใหญ่ๆเลยขนแมวก็แทบไม่มีเลยมือจับ4บานไม่เหนียวสักบานเลยครับผมก็สภาพเหมือนกันเลยฟิล์มภายในตัวนี้ติดลามิน่ามาก็ไม่มีตำหนิเช่นกันนะครับตัวฟิล์มสวยๆเลยสำหรับสภาพทั้ง2คันก็จะประมาณนี้นะครับแต่ผมขอเน้นย้ำนิดนึงนะครับทั้ง2คันไม่ใช่แค่2คันนะครับรถทุกคันของทางแมทช์คาร์ของเรานะครับผมการันตีนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเลขไมล์แท้นะครับตัวนี้เราระบุลงในสัญญาซื้อขายแบบชัดเจนเลยนะครับทีมงานของเราเวลาไปซื้อรถนะครับเป็นทีมงานคุณภาพประสบการณ์สูงนะครับเราซื้อรถทุกคันนะครับตรวจเช็คอย่างละเอียดมีการเช็คประวัติจากทางศูนย์นะครับผมถึงกล้ามั่นใจนะครับที่จะเขียนทุกอย่างลงไปในสัญญาซื้อขายให้พี่ๆที่ซื้อรถกับทางแมทช์คาร์ของเรานะครับสบายใจได้เลย และเดี๋ยวเราไปชมสเปคของ X1 F48 LCI กันครับว่ามีสเปคอะไรที่น่าสนใจบ้างครับ มาเล่ากันเรื่องของตัว LCI ก่อนเลยนะครับ ก็ X1 หน้าตาโฉม F48 เนี่ยอย่างที่พี่ๆเห็นกันมา ก็จริงๆ จะเริ่มมาตั้งแต่ประมาณช่วงปี 2016 ปี 2017 ขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นหน้าตาโฉม F48 แล้ว แต่พอมาเป็น LCI เนี่ยเขาก็เพิ่ง LCI มาช่วงประมาณปีสัก ถ้าผมจำไม่ผิดนะช่วง 19-20 ประมาณนี้ครับ เริ่ม LCI นะครับ LCI ต่างจากตัวไม่ LCI ยังไงบ้างหลักๆ เลยครับ อย่างคันนี้คือ M Sport ก็คือรุ่นท็อปสุดนะครับ M Sport เนี่ยเขาได้ชุดแต่ง M Sport มาแบบดีไซน์ใหม่เลย ก็คือจะเฉี่ยวขึ้นดูหน้าตาหล่อขึ้นนะครับ แล้วก็จุดสังเกตง่ายๆอีกหนึ่งจุดนะครับ ตรงกันชนด้านหน้าเนี่ย ตัวก่อน LCI เขาจะมีเป็นเหมือนตัวไฟตัดหมอกนะครับที่เป็นกลมๆอยู่ ตัว LCI มาแล้วก็จะไม่มีตรงนั้นแล้วครับ เพราะว่าไฟเขาก็อัจฉริยะเข้ามาอยู่ในตัวโคม BMW LED ตัวนี้เรียบร้อยครับสำหรับการ LCI ที่เปลี่ยนไปหลักๆ ของด้านนอกเลยเนี่ยจะเป็นตัวกันชนใช่ไหมครับ แล้วก็จะเป็นตัวของไฟหน้าไฟท้ายครับที่แตกต่างโดยสิ้นเชิงเลยนะครับ ตัวไฟหน้าก็จะคมขึ้นชัดขึ้น ไฟท้ายนี่ตรงไฟเบรกนี่สังเกตง่ายมากเลยเวลาเปิดไฟตัว LCI เนี่ยพอ LCI มาปุ๊บไฟเขาจะเด่นมาก เส้นใหญ่กว่าเดิม คือดูเฉี่ยวขึ้นกว่าเดิมนั่นเองสำหรับด้านนอกก็จะมีอีกหนึ่งจุดก็คือเรื่องของล้อแม็กครับได้ดีไซน์ใหม่ลายใหม่นะครับสำหรับภายในครับสิ่งที่แตกต่างไปเลยครับตัวหน้าไมล์นั่นเองนะครับตัวหน้าไมล์เขาจะเป็นเหมือนเป็นจอสีครับสีสันสดใสมากยิ่งขึ้น คือหน้าตาก็ดูเฉี่ยวขึ้นนะครับตัวจอ center ตรงกลางนี่ชัดเจนเลยครับเป็นเวอร์ชั่นใหม่แล้วก็เป็นหน้าจอที่ใหญ่ขึ้นนะครับเมนูใหม่เรียบร้อยแล้ว ตัวนี้ต่างกันสิ้นเชิงครับจากตัวก่อน LCI นะทั้งหมดนี้ครับก็จะเป็นจุดต่างหลักๆนะครับในรุ่นก่อน LCI แล้วก็ตัว LCI ครับส่วนออปชันของ LCI แล้วมาดูกันครับอย่างเมื่อกี้ที่บอกไปนะครับไฟหน้าเป็นแบบ BMW LED ครับส่วนในเรื่องของเครื่องยนต์นะครับคันนี้จะมาเป็นเครื่องยนต์ดีเซลครับ S-Drive 20D นะครับเป็นดีเซลเทอร์โบ 1,995 cc ครับหรือ 2.0 ลิตรนั่นเอง มาพร้อมกับแรงม้า 190 ตัวนะครับผมซึ่งเครื่องยนต์ตัวนี้ผมบอกได้เลยนะครับเป็นเครื่องยนต์ที่ประหยัดน้ำมันมากๆครับ 20 กิโลเมตรต่อลิตรนี่สบายมากนะครับสำหรับตัว X1 ครับสำหรับฟังก์ชันด้านนอกนะครับก็จะได้ตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้าเซ็นเซอร์ด้านหลังมาให้ แล้วก็กล้องถอยหลังครับตัวเซ็นเซอร์เนี่ยเขากะระยะบอกความละเอียดจากไฟที่ขึ้นในหน้าจอด้วยนะครับก็จะขึ้นเป็นสีเขียวสีเหลืองสีแดงนะครับตามระยะที่เราใกล้กับวัตถุนั้นๆนั่นเอง ตัวล้อแม็กลายใหม่ครับตัวนี้ได้มาเป็นขอบ 19 นิ้วนะครับหน้าตาโฉบเฉี่ยวอย่างนี้เลยดูล้ำขึ้นมากแบบชัดเจนเลยนะครับผมแล้วก็ตัวกระจกมองข้างครับก็ยังเป็นปรับไฟฟ้านะครับพับไฟฟ้า ตัวนี้เวลาเราเข้าถอยหลังนะครับตัวเลนส์เขาจะพับขึ้นลงให้อัตโนมัติด้วยเพื่อให้เห็นฟุตบาท หรือว่าสิ่งของที่อยู่ต่ำๆนั่นเองนะครับตัวนี้มี Comfort Access มาให้แล้วครับก็คือตัวทัชด้านนอกนะครับเพื่อล็อกประตูรวมไปถึงการสอดมือเพื่อปลดล็อกประตูนะครับตัว Comfort Access ก็จะสามารถแตะปลดล็อกได้สำหรับประตูคู่หน้านะครับด้านบนนี่มีราวหลังคาสไตล์ crossover SUV อย่างนี้มาสวยนะครับตัดกับสีตัวรถครับตัวกาบด้านนอกเป็นสี Black Piano แบบนี้เลย สำหรับด้านท้ายครับ ไฟท้าย LED ตัวใหม่ที่ผมแจ้งไปนะ ก็จะเป็นนี่ไฟเส้นใหญ่ ๆ เลยครับ หน้าตาสวย แล้วก็ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็สำหรับประตูท้ายนะครับ เป็นออปชันประตูท้ายไฟฟ้านะครับ มีระบบ kick sensor นะครับ เตะท้ายเพื่อเปิดประตู แล้วก็เตะปิดได้นะครับ เปิดปิดจากตัวฝาได้ เปิดปิดจากตัวรีโมทปุ่มด้านในนะครับ เปิดได้ทั้งหมดเลย ด้านหลังก็จะเก็บของได้เยอะแบบนี้เลยครับ ตามสไตล์ crossover SUV นะครับผมก็เก็บของได้เยอะ มีที่กั้นสัมภาระ รวมไปถึงสามารถพับเบาะเพิ่มได้อีกนะครับ เป็นพับแยกแบบ 60-40 ครับสำหรับภายในครับ คันนี้ตัวรถสีขาวแน่นอนภายในจะได้เป็นตัวสีน้ำตาลนะครับ แต่ถ้าชอบเบาะสีดำไปคันสีเทาอีกคันหนึ่งได้เลยครับ ตัวเบาะเนี่ยจะเป็นเบาะทรงสปอร์ตครับที่สามารถปรับไฟฟ้าได้คู่หน้าเลยนะครับ แล้วก็สามารถ Memory Seat ได้ทั้งหมด 2 ตำแหน่งนะครับ แต่ตัว Memory Seat เนี่ยจะ Memory ได้เฉพาะฝั่งคนขับนะครับ ตัวนี้ได้พวงมาลัยทรง M Sport นะครับหุ้มด้วยหนังแท้นะครับ จับนุ่มมือมากๆ ด้านหลังมี Paddle Shift แล้วก็มีตัว Speed Limit นะครับอยู่ที่พวงมาลัยครับ หน้าไมค์ครับอย่างที่แจ้งไปเลยเป็นหน้าไมค์ตัวใหม่ตัว LCI นะครับ สีสันสดใสแบบนี้เลยสำหรับหน้าจอ Entertainment ตรงกลางนะครับก็เป็นตัว LCI เนาะได้ตัวหน้าจอใหม่มานะครับผมตัวหน้าจอตัวนี้สามารถเล่นผ่าน iDrive ตรงกลางนะครับรวมไปถึงสามารถ Touch Screen ที่หน้าจอได้นะครับผมตัวนี้ก็จะใส่ฟังก์ชันทุกอย่างของตัวรถครับสามารถเซตค่าทุกอย่างครับจากหน้าจอตัวนี้ได้เลยนะครับใช้งานง่ายมากๆนะครับสั่งได้ทุกอย่างนะครับของระบบตัวรถนะครับรวมไปถึงเนี่ยพวกดูข้อมูลดู Data ต่างๆ ดูประวัติ service ดูเรื่องของ Navigator เชื่อม Apple CarPlay Android Auto นะครับก็จอนี้ทั้งหมดเลยนะตัว shortcut ตรงกลางครับตัวแอร์จะสามารถปรับแยกอุณหภูมิซ้ายขวาได้นะครับจากตรงกลางตรงนี้เลย แล้วก็มีปุ่มพวกเล่นแผ่น CD เข้าเมนูลัดต่างๆ จากตรงกลางตรงนี้ได้ทั้งหมดครับ หน้าตาของตัวคอนโซลตรงเกียร์บ้าง เกียร์เนี่ยก็จะเป็นหน้าตานี้มาทุกรุ่นเลยตั้งแต่ก่อน LCI LCI แล้วหน้าตานี้เลยนะครับผมมีโหมดตัว Eco Pro ครับกับ Sport ซึ่งตัวนี้เลือกได้ทั้งหมด 3 โหมด มี Eco Pro Comfort แล้วก็ Sport ครับ เบรกมือไฟฟ้ามีมาให้เรียบร้อยครับ แล้วก็นี่ผมเข้าให้ดูพอเข้าเกียร์ R ปุ๊บกล้องถอยจะขึ้นอย่างนี้ชัดมากนะครับ ชัดกว่ารุ่นเดิม แล้วก็ตัวของกะระยะที่ผมแจ้งไปนะ เป็นสีเขียวสีเหลืองสีแดงเนี่ย เขาจะบอกระยะความถี่ค่อนข้างเยอะเลย สำหรับด้านหลังนะครับผมสำหรับสไตล์ crossover SUV นะครับก็จะนั่งสบายนะครับ headroom เนี่ยเหลือเยอะมากเลยนะ สังเกตดีๆนะ ผมสูง 183 เซนติเมตรนะครับ ด้านหลังนั่งจริงๆ ก็เนี่ยเข่าไม่ชนนะครับ คือที่นั่งด้านหลังเนี่ยถือว่านั่งดีเลย ความกว้างเนี่ยผมมองว่าถ้านั่งสัก 2 คนน่าจะสบายกว่าในไซส์ผู้ใหญ่นะครับ แต่ถ้าไซส์เด็กก็คือนั่ง 3 คนได้อยู่แล้ว ตัวนี้มีไฟ ambient light ด้วยนะครับ เมื่อกี้ลืมบอกไปไฟ ambient light ก็จะมีที่ประตูคู่หน้านะครับ ประตูคู่หลัง แล้วก็ตัวคอนโซลตรงกลางมีอีกเส้นหนึ่งนะครับผมก็จริงๆ ก็ถือว่ามีรอบคันเลยนั่นเองครับแอร์ตอนหลังคันนี้มีมาให้นะครับแล้วก็ที่ด้านใต้ของแอร์ตอนหลังเนี่ยจะมีรูชาร์จแบบ Type C นะครับผมสามารถเสียบชาร์จได้อีก 2 รูตรงนี้ครับแล้วก็นี่ ดึงมาปุ๊บมีที่วางแขนอีกนะครับผมแล้วก็สามารถวางแก้วน้ำได้อีก 2 แก้วครับตัว ISOFIX ครับล็อกที่นั่งเด็กก็มีมาให้เรียบร้อยนะครับผมซึ่งสเปคทุกอย่างที่ผมแจ้งไปนะครับผมขออนุญาตรีวิวของแค่คันนี้คันเดียวเพราะว่าอย่างที่ผมแจ้งเลยว่าทั้ง 2 คันนะครับเป็นรุ่น LCI เหมือนกันออปชั่นเหมือนกันเดะเลยถึงแม้ปีจะต่างกัน 1 ปีนะครับหน้าตาทุกอย่างออปชั่นเหมือนกันหมดแตกต่างเพียงแค่รถสีขาวจะได้เป็นภายในสีน้ำตาลช็อกโกแลตแบบนี้แต่ถ้าเป็นรถสีเทาจะได้เป็นเบาะหนังสีดำแค่นั้นเองครับที่แตกต่างกันที่เหลือเหมือนกันเป๊ะเลยครับและสำหรับพี่ๆนะครับที่สนใจไม่ว่าจะคันใดคันหนึ่งก็แล้วแต่นะครับผมเดี๋ยวผมขอเน้นย้ำราคากันอีกทีแล้วกันสำหรับคันสีขาวนะครับเป็นปี 2020 นะครับกับเลขไมล์ 48,000 กิโลเมตรคันนี้เราเสนอขายเพียง 1,450,000 บาทนะครับส่วนคันสีเทาครับปี 2021 กับเลขไมล์ 91,000 กิโลเมตรนะครับคันนี้ก็อยู่ที่ 1,390,000 บาทครับสำหรับทั้ง 2 คันนะครับประวัติดีจัดไฟแนนซ์ได้เต็มเลยนะครับไม่ต้องใช้เงินออกรถสักบาทนะครับผ่อนอยู่แค่ประมาณเดือนละประมาณ 23,000 24,000 นะครับครอบครอง 2 คันนี้ได้เลยนะครับสำหรับพี่ๆที่สนใจครับช่องทางติดต่ออยู่บนหน้าจอแล้วนะครับผมถ้าด่วนยังไงโทรมาได้เลยนะครับสำหรับพี่ๆที่มีรถเก่าอยากจะ turn นะครับทางเราก็รับซื้อรับ turn รถยนต์ทุกรุ่นนะครับสามารถส่งมาประเมินราคาจากช่องทางการติดต่อที่ผมขึ้นไว้ให้บนหน้าจอได้เลยนะครับยังไงผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สำหรับช่องแมทคาร์ของเราด้วยนะครับเวลามีรถใหม่ๆเข้ามาแบบนี้นะครับพี่ๆจะได้เห็นก่อนใครเลยสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมกัปตันขอตัวลาไปเท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นรถรุ่นอะไรฝากติดตามช่องแมทคาร์ด้วยครับไปก่อนครับสวัสดีครับ